เมนูวันนี้ได้ของฟรีมาอีกแล้วโครงวัวแฟนบอกว่าให้มาฟรีขนาดเนี้ยจะกินไม่ให้เหลือเลยล่ะต้องขอขอบคุณเจ้าของเคียงเนื้อด้วยจริงๆโครงวัวเหลือทีไรนึกถึงแฟนเราตลอดวันนี้แฟนก็เลยจะเอาโครงวัวมาทำเมนูที่ถูกปากคนไทยนั่นก็คือเล้งแซ่บต้องแยกกันต้มกระดูกสองหม้อกันเลยทีเดียวหม้อเดียวเอาไม่อยู่ระหว่างที่เราให้โครงวัวต้มเปื่อยอยู่นั้นแฟนก็มาทำน้ำราดพริกกับมะนาวทั้งหลายวันนี้มากันทั้งสวนระหว่างที่แฟนหั่นผักชีไปเรื่อยอยู่นั้นนี่ก็บอกให้หั่นสั้นๆหน่อยหั่นยาวขนาดนี้ติดคอกันก่อนพอดีโครงวัวที่ตุนไว้สามชั่วโมงก็เปื่อยได้ที่เราเอามาเลี้ยงให้สูงแฟนบอกยิ่งสูงยิ่งจะอร่อยสูตรใหม่ของแฟนวันนี้เพิ่งเคยได้ยินจากนั้นก็เทน้ำราดใส่ลงไปเลยทุกคนเห็นแล้วบอกเลยน้ำลายไหลเรียกคนที่เดินผ่านไปผ่านมามากินเล้งแซ่บโครงวัวทุกคนเห็นทีแรกก็ตกใจว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้แต่พอผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีโครงวัวยุบไปแล้วครึ่งทางนี่ขนาดตกใจนะเนี่ยทำไมตกใจคงหมดเร็วกว่านี้แล้วทุกคนก็แทะไข่แทะมันประหนึ่งเหมือนหมาแข่งแทะโครงวัว